สามเจ็ด เอฟ ดี สามสองสามเจ็ด ซึ่งจะเดินทางไปยังสุราษฎร์ธานี ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านที่เครื่องโดยด่วนณประตูทางหมายเลข
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สุราษฎร์ธานี
เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือมาหาข้าวกินครับ <laughs> หลังจากลงเครื่องก็มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวซีฟู้ดป้าทิ้งนะครับ อยู่แถวๆในตัวเมืองสุราษฎร์นี่เอง อาหารก็มีน่ากินหลายอย่างเลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อจุดที่สองกันเลยครับ
นี่เราถึงจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะ ต้องซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ถึงจะขึ้นไปได้ อ่า ผู้ใหญ่สองคนครับ
สองคนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
นี้สองใบ ใบละเก้าสิบบาท รถที่ขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้ อ๋อ นี่ขึ้นรถสองแถว โอ้โห ข้างหน้าเหรอ โอ้โห นี่ฟิวด้านหลัง โอ้ย ไม่ถ่ายแล้ว ถึงแล้ว เป็นไงมาถึงแล้ว โอ้ย เมื่อยเลย นี่ถึงแล้วครับ
มาถึงแล้วเสม็ดนางชีเนี่ยเป็นจุด
ว้าว
ทางผ่านที่เราจะไปภูเก็ตเนาะเราแวะ ชมวิวสวยๆที่นี่ก่อนนะครับ ก็จุดชมวิวที่นี่มีพ็อปให้ถ่ายรูปเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยแหละแต่เรามาก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับก็อุปสรรคนิดนึง หลังจากที่มาเสม็ดนางชีเราก็จะไป ภูเก็ตต่อตามที่แผนเราวางไว้นะ มาพักอยู่ที่ ฮอลิเดย์ ไม้ขาวนะครับ ฮอลิเดย์อินไม้ขาว ที่ห้องก็สะดวกสบายเนาะ ค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับ
ไฮตกใจ อีเชิม
อีเชอ ตกใจ ตกใจ
นี่เป็นห้อง Pool Access ชึบชึบชึบฟึบ
เรามาถึงที่นี่ก็เป็นช่วง เย็นแล้วฮะ หลังจากที่เช็คอินเสร็จเราก็ไปหาข้าวกินตาม ร้านที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ
ตัวใหญ่
ก็จบไปอีกหนึ่งคืนนะครับ ด้วยความอิ่มอร่อย
เดี๋ยวเราจะไปชมเครื่องบิน แต่ต้องขึ้นรถอันนี้
เล็บต้องนั่งตรงนี้
ใช่ โอ้ยแล้วพ่อนั่งข้างหน้าแล้วมันจะ ข้างหน้าจะกระดกไหมเนี่ย โอ้ย
คนอ้วนๆอ่ะ
อ๋อ
หนูล้างเจลแล้วค่ะ
เอาล้างอีกอ่ะ
เนื่องจากว่าเรามาช่วงโควิดนะครับ สายการบินก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ ทำให้เราไม่ได้ถ่ายรูป มากนักนะครับตรงนี้ เริ่มสายหน่อยของอีกวันเราก็ไปหากาแฟ กินที่ร้าน Anytime นะครับ ร้านก็ตกแต่งสวยงามพอสมควรเลยนะ เป็นโทนสีชมพูนะครับ เหมาะกับสุภาพสตรีเป็นอย่างยิ่ง
จะพาน้องกระติ๊บไปดูปลาเยอะแยะไปหมดเลย
ปลากระจกค่ะ
แล้วโชค
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวเราจะไปข้างล่างกัน ดูปลานะ
ใช่อันนี้เราไม่เคยมากันเลยนะ
ใช่ไม่เคยไม่เคย
แต่ว่าแต่ก็อยากอยู่มานานนะ
ได้ ว้าว หูยปลาตัวใหญ่ มานี่เลยมานี่เลย
มีเต่าเยอะแยะเยอะแยะเย่อะแยะเยอะแยะอุ้ยเต่าไปหมดเลย
ใช เจ้าเพนกวินน้อยตัวเล็ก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 กันตั้งนี้ตั้งนี้ตั้งนี้
อ่า มาถ่ายรูปให้
<laughs> ไปดูสิ โอ้ยมันโค้งเต็มไปหมดเลย นี่มีเบคอนดิ้งด้วย ณขณะนี้เรากำลังจะไป สระว่ายน้ำโอ้ยลูกไปแล้ว
คืนที่สองของเราจองไว้ที่เดอะซิตกะตะนะครับ เนื่องจากเห็นว่าวิวที่นี่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ แล้วก็มองเห็นพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะครับ แล้วก็เขาเขาตกแต่งโรงแรมได้ สวยมากนะครับ เราเลยชอบที่นี่เนาะ เราเลือกที่นี่นะครับ บรรยากาศก็จะแบบนี้นะฮะ สวยมาก นี่เรามาชมบรรยากาศห้องพักกันครับ ห้องพักที่นี่มีเป็นสระ อ่างน้ำวนด้วยเนาะสำหรับ อาบน้ำนะครับ เป็นห้องสวีท ภายในห้องเนี่ยเราสามารถเปิดม่านแล้วก็ชมวิวด้านนอก เห็นเป็นวิวสระว่ายน้ำวิวทะเลชมพระอาทิตย์ตกดินนั่งจิบไวน์เย็นๆได้เลยตรงนี้ นี่เป็น อาหารเช้านะครับ ก็จะเป็นแบบ บุฟเฟ่ต์นะครับ
ถ่ายรูปสวัสดีจ้า
มันหลายชั้นเลยอ่ะ
นี่ ก็หลายชั้นเลย
ของท่านผู้ใหญ่เออ
อ่า นี่ขึ้นรถ โฟร์ wheel ไปที่เดอะร็อกบีช
อ่า จะกลับตอนไหนก็ได้ขึ้นมาตรงหลังคาสีเขียวนี้ รถไม่อยู่เขาก็จะวอเรียกมาเลย
สวยสวยสวย
อ๋อ
วอเรียกลงมารับทันที
เดี๋ยวว่าไปถ่ายรูปกันไหม
อ่าถ่ายรูปสวยๆเลยลูก
มีชิงช้าด้วยนะ
ถ่ายรูปได้ไหม
ติ๊บระวังด้วยนะลูก
มีจิงช้านั่ง safety เรียบร้อยครับ ไม่ต้อง
พ่อคะ
โอเค
นี่เก็บถ่ายรูปอ่ะ
ค่ะ
ถ่ายรูปสวยๆเลยลูกไม่ต้องกลัว ไม่มีคนด้วยอากาศก็ดีลูกเช้านี้ อ่า
จุดถ่ายรูปที่ The Rock Beach นะครับ มีเยอะมากพอสมควรเลยนะฮะ ก็ทำให้เราเสียเวลาอยู่ตรงเนี้ยนะครับ กับการถ่ายรูปที่เราชอบเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียว นะครับ ก็สนุกนะครับ ถ่ายได้หลายที่นะ มีมุมสวยๆเยอะมาก มีชิงช้า สำหรับคนที่ชอบความหวาดเสียวแล้วก็ได้รูปมุมแปลกๆด้วยนะ สวยดีครับ เราก็จะลาทริปภูเก็ตนะครับไปด้วยภาพสวยๆจาก The Rock Beach เนี่ยแหละครับ เพราะว่าถ่ายกันจน มันมือนะครับ แล้วก็แบตเกือบจะหมดกันเลยทีเดียวนะครับ สนุกมาก จุดถ่ายรูปเยอะ แล้วก็ถ่ายตรงไหนก็สวยไปหมดนะครับ ภาพแห่งความทรงจำ เก็บ ออกมาได้ดีเลยนะครับสำหรับที่นี่ครับ สวัสดีนะครับ